ว่าแล้วตัวว่าแล้วตัว โอ้ย
นี่ยัง เฮ็ดอีหยัง สวัสดีครับ สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปสุผู้สุคนครับนี่อยู่ บรรยากาศ อยู่สองคนครับยังต้องครับทีมงานเพิ่นไป เนี่ยก็ไปกิน ไปสังสรรค์ไปเลี้ยง อยู่ที่โขงเจียมนะครับเมื่อคืนก็ไปอยู่ครับ ไปนอนบ่ได้ครับ นอนต่างถิ่นบ่ได้ก็เลยกลับมาบ้านมีทีมงานครับทีมงานจอนนี่มิวสิก
คิดฮอดเมียกับลูกก็เว้ามา
ฮักแพง นะครับเนาะอ่ะ เขามีเมนูมาฝาก FC ครับเบิ่ง TikTok หลาย
อือฮึ
เห็นมันเห็นใน TikTok ไก่อบปิ๊บนะครับเนาะเตาถ่านนะครับเนาะเห็นแบบโอ้แบบสวยงามมากเรื่องจะกินมื้อนี้ โอกาสดีครับเฮาสิมีเฮ็ดให้ FC เบิ่งนะครับ ว่ามันสิ คือใน TikTok เขาเฮ็ดบ่นะครับเนาะนี่ครับเครื่องปรุงเขามีนี่ครับ มี จัดการโดยยังต๊อกนะครับกำลังเห็นอยู่ ต้องมีต้องต๊อกมา คลุกเคล้า นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งไก่อบปิ๊บเตาถ่านนะครับเนาะใน TikTok เขาเฮ็ดกันหลาย คือเป็นจะแซ่บแท้
เครื่องปรุงมีอะไรบ้างเนี่ย
ปกติกะสิ ก็เฟื่องหรืออบเตาถ่านครับเครื่องปรุงแล้วจะมี ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับตำใส่กันนะครับเนาะ แล้วก็เพิ่มสูตรพิเศษก็คือผง ปรุงรสนะครับ สูตร KFC นะครับเนาะใส่ไปน้ำเพิ่มความหอม เรา ได้มานะครับเนาะอ่ะ
เครื่องขึ้นหน่อยแท้
นี่ครับจะมาถูโต ถูโตนี่ครับเนาะอ่ะมาเบิ่งใกล้ๆ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เห็นตัวยังตอบกินไปเลยจะร้องโทรศัพท์ไหม
เธอลองโทรศัพท์ไหม
แล้วก็จะอ่ะ หนึ่งสองเป๊ะอ่ะถู
อืม
รอติดตามตอนต่อไปนะครับว่าสีสันมันจะออกเป็นแบบไหน มันจะคือบ่ มันจะใหม่หรือมันจะได้กินหรือไม่ได้กิน ใกล้บ้านเนี่ยดีไม่ได้นี่ ลองดูนะครับ มันจะคือเขาเห็นใน TikTok บอ
อือฮึ
มาครับพี่น้องครับขั้นตอนต่อไป ทำการบรรจุขวด เห็ดก็ยังไก่ อบฟางเลยนะครับ นี่ ได้ยินเสียงมั้ย
มันหอก <laughs> มันตาย
เอาคือได้ยินเสียง
ไก่บ่ทันตาย
ว่าคือว่า ลมมันอัดเลย
อ๋อ
มามันเฮา กูจะไป เดี๋ยวไปอีก เอาหมอนไปข้างนี้ก่อน ขาจะได้ข้าง นี่ขาได้นะ วางลง
วางอยู่
ว่าแล้วตัวว่าแล้วตัว โอ้ย แทนที่จะไม่เห็นที่ มันคือคน
ถ่ายไกลๆได้ไหมยังยืนไกลแท้
โอ้ ยตกใจเบิด
จะเห็นอย่างนี้วะ
โอ้ย
อันนั้นมันยูทูบเบอร์ เห็นไหมครับพี่น้องครับเห็นไหม
ความซุ่มซ่ามนะคะแทนที่จะมาทำตรงนี้ ยกมาตั้งไกลให้ผัวก่อน ก็ว่าอยู่
ทานเก้าครับพี่น้องครับบ่เป็นหยังบ่เปื้อนครับ
กินไปโลดสุกคือเก่าละ
อาทาน <laughs> มา
จับทันปะท้อกล่องเมื่อกี้เดี๋ยว
วางลงไปเลยนะครับนี่ เทียงว่า เทียง
โอเค
อันนี้จะเห็ดน้ำซุปครับใส่ลงไป
อ๋อ
ส่วนน้ำนะครับ เมื่อกี้คือการแสดงนะครับ
<laughs> การแก่ตัวอีก
น้ำซุปมันก็เทลงไป เพื่อให้ซึมนะครับ แล้วก็ล้างขี้ดินออกไปด้วยเมื่อกี้ ตอนสุดท้ายครับพี่น้องครับ โอ้ เรียบร้อย <laughs> ตัดใจโอ้ยเวลากินที่นอกโอ้ยน้ำซุปกูก็ไม่ได้กิน <laughs> แต่เงี้ยเกี่ยวแล้วพี่เบิ้ง
บ่เงี้ย
พี่เบิ้ง เงี้ยอยู่บ่
พอหยาห้อง
โอ้
เรื่องบ่ดีแต่น้ำซุปเจ้าบ่ได้กิน
มาตั้งซุปอะไรยังต้องเอาอีก เอาขวดใส่น้ำ อ๋อตั้งเดือนก็นี่
โอ้โหมันจะบ่ไหม
มาใหม่มาใหม่ เปิดน้ำใส่ เปิดน้ำใส่ หรือทายว่าท่านพี่น้องว่าจะเช็คความพร้อมเรียบร้อย
โอเคครับ
โอ้ มาครับมาเนี่ยในเวลาแล้วครับ ไก่อบปิ๊บเตาถ่านนะครับเนาะสูตรยังต๊อก ทราบจะได้กินพี่น้องเอ้ยคนน่ะเป็นจะยา จะเป็นบ่คือครับ นะ เทียงนะเทียง สูงสูงมันยึดกัน
โอ
นี้่อะไรครับพี่น้องครับ ทุกวันนี้
บ่สุกกระเซ้า
โอ้คือเดือดปุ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 ด
น่าจะสุกอยู่นะ
มันไหมแห้ง
โอ้ยแหมจนเข่าอันนี้แล้ว
เออ
สุกครับสุกครับมาทาน
ปาด
ไหนไหน
ปาด
ไหนน่ากินไหม
สวยงามสวยงาม
น่ากลัว
ว่าอะไรนะ
อ่ะ
นะยังตอปุ๊ เดี๋ยวนะครับคืนแล้วครับตึดตึดตึดมา
ขึ้นบ่
หมดแล้วตอนนี้สูงเปิดมา นี่
นี่
อ่ะทำนี้นะครับยานมันใหม่ ได้อยู่ครับพี่น้องได้อยู่ มาทาน
มาฉีกกินเป็นโตได้ป่ะ
ได้ครับ
เอาเลย
มาฉีกกินเป็นโตน่าจะแซ่บ
ขันบ่ฮ้อนดึกเลย
อาจจะเหนียวหน่อยนะ ไม่เหนียว
ไม่เหนียวอ่ะ
ได้อยู่
มาป้อนฉันสักคำหน่อยดินี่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 เออ
เข้าเครื่องเหรอ
นะ แซ่บแซ่บแซ่บ
ไป
คือแซ่บใช่ป่ะ
กินได้เนาะ
ปะโถ
ไม่ต้องสับเลย
นะโทรศัพท์ยังต้องดีนะ
เส้นใจมาก
เข้าชั่วโมง
สวัสดีค่ะน้องมิ้นสวัสดีค่ะเชนจัง
โอ้ไก่
สวัสดีค่ะน้องแก้มหอม
เดี๋ยวผมพี่จอยเก่า
อ๋อดีใจ อันนี้น้ำพริกอะไรทำไมมีแต่อย่างเงี้ย
ไม่ต้องเลย
อันนี้อย่างไรยังก็
ไหนครับ
นี่
ไอ้น้ำมะขามเปียกครับ
เอาใส่ซะนี่เหรอ
ฮะ
พี่ผมอะไรวะ
เอาเจ้าพริกผงไม่ได้บอกเอาเจ้าบ้านเฮานั่น
เออผมว่าในเฮ็ดผม
เอาเปีย
เออผมอันนั้นไว้
โอ๊ยกลับมาตั้งไว้นึกว่าเป็นจิ้มกับอันนี้
หมดแล้วผมว่าเฮ็ดหยังอยู่
นึกว่าเป็นสูตรยังต๊อก
นะครับ
ยังว่าเฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยังอยู่
มาเจียวเจียวเจียวมาเจียวมาเร็ว
ผมสิใส่มะขามเปียกแค่
หน้าอบฟาง
ๆ
โอ้ทุกเลยครับ
ไม่เป็นไร
ไก่
ไม่หยาบเด้
พอดีกินนะ
ไม่เหนียวเด้ แม่น
เห็นไหมหลุดไปจากกระดูกเลยเห็นไหม
ครับ
โอ้โห
นั่งนั่งจ้อง
กินแล้วบ่เข่านี่ฮะ กินแล้วบ่เข่าเจ๊จัง
อัน
ดีเลย
กินมากครับ แต่ว่าก็ อยากอีกอยู่
ยังว่างอยู่นะท้องเนาะยังเพิ่มหม่องได้อยู่อยากอยู่เด้ไอ้ปุ๊หอมอยู่เด้
หอมเลยครับ
แก้มหอมนั่งจ้องบ่ติ
ไปกันมาเข้าอย่าง
อืม
หน่อยครับ ทีมงานบ่ได้กินครับบ่ได้มา
เดี๋ยวเสียเท่าไหร่ บ้านได้มาบ่
นอนลูกล็อกบานนี่
เป็นได้เป็นฮอนิมูนน่ะ
โอ้แบบม่วนอยู่ครับ
ฮอนิมูน
ม่วนอยู่ครับพอดีม่วน ยุ่งหลายหลาย
เสียจังเอาไปชิมแล้วนะคะให้เชนจังเอาไปชิมแล้ว
อืมผมสิลองปีกเนาะ
เอาแล้วมั้ง
อ๋ออืม
นะครับโอ้
ยังไง
เดมือเอาแก้มหอมชิม อันนี้มั่งลูก
เป็นไง
อยากได้ตูดไก่อะป๊าป๊า
อืม อืม
เป็นไงแน่ เกิดน้ำลายน้ำลังแน่
เกินบ่ได้ แซ่บอยู่ครับ
มันเข่าเนื้ออยู่เนี่ย
ไม่
สีขึ้นแน่เนาะ
ระวังมีดลูกระวังมีด หิวหิวลูกหิวลูกหิว
อ่า
เร็ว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 เนี่ยยังตอก
หอนเนาะ
เป้าเฮ็ดเจ้านั่นขาเจ้า
เอาปีก
อ่ะให้น้องมิ้นชิมนะคะ น้องมิ้นชิมนะคะ ไอ้ แก้มหอมกับน้ำมิ้นชิมนะ
หยาบเนี่ย
นะ
อ่ะ ทีนี้มากินกันค่ะ นี่ค่ะแจ่วนะคะ นี่คือแจ่วนะคะแจ่ว
น้ำซุปน้ำซุป
นี่คือไก่นะคะ
น้ำซุปให้บ้าง
โอ้มีน้ำซุปพร้อมบ่
มี
มาอยู่มา
น้ำซุปก็มีนี่ข้าวเหนียวของเรานะคะ ข้าวเหนียวพันธุ์อะไรเนี่ยพันธุ์บ้านนาแกนะคะ
อันตลาด
หนังกรอบๆนะคะ ป้าก็ชัดดีแค่นะกล้องไอ้อย่างนะ
มาครับจะได้เชื่อมไปเบิ่งก่อนจะปิดคลิปนะครับเนาะ
วันนี้กินก็จะพิษไป
ฟ้าวฟ้าวหิว
ไปบ้านนะครับ โอ้เป็นเป็นไร
เดี๋ยวลุยนะคะมือนะ จะง่ายเด้อ
นี่นะครับ
มือเด้อพี่น้อง อ่ะยกไปขวาก้อนแก้วนี่ที่จริงมันก็อร่อยแล้วนะรสชาติอ่ะ
โอ้ ใครทำเนี่ย ผมจะได้กิน
เอาเห็น จำถ้ายังเผ็ดพอนะคะปั่นอันนี้คำไก่นะคะคำอาหาร อันนี้คำข้าวนะคะป้าดบาวเท่าหรือบาวเชนเนี่ย
สิจำได้เข้ม
ว้า
เข้มแห้ง
โอ้ ดอก
เอาน้ำซุปมาเสร็จปุ๊บเอาน้ำซุปมา
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาจะเอามาแล้วจะนั่นเลย
อู้ เจียวขึ้นนะ
เนี่ยว่ะ
ผงนัวเยอะๆหน่อยเสีย
ผมขอตัวครับผมนัวผมเบิด
พูนนี่พูนหลานในห้องพูนน่ะ มาค่ะมา มาถ่ายยังตอกแล้วค่ะ
ฮะ แซ่บไปน้องแซ่บ ฝ่าท้ายฝ่าเลยครับ เมื่อก่อนอยากกินหิวแห้ง
รู้ใจแท้ เอาเขียวหอมกัดโชว์หน่อยสิลูกกัดโชว์หน่อยสิลูก
กินกับผมกับความ แซ่บครับ
สุดยอด
ฮะ ทำไมละ
อ่ะค่ะ
แล้วอยากกินน้ำนี่สิ
เฮ็ดบาปเพื่อนไหลเฮ็ดบาปเพื่อนไหล
สวัสดี สวัสดีที่พี่รักครับพี่น้องครับแซ่บๆกันเด้อไปเฮ็ดเบิงครับไปเฮ็ดเบิงซ้ำสุดดีกี
จ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจ้าหอมสวัสดีค่ะลูกเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ลุยได้บาท
ยังต้องสวัสดีค่ะเบิ่งน้ำซุปน้ำซุปน้ำซุปบ้านที่แล้วค่ะ นี่น้ำซุป
แป๊บหนึ่งครับ
โอเค